อ่าสวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ Ohm.PHETYONT นะครับ อ่าวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Toyota REVO PRERUNER นะครับ สองจุดสี่ จี เกียร์ออโต้ ปี สองพันสิบห้า นะครับ คันนี้นี่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ น่าจะอยู่ไม่นานนะครับ ถ้าลงคลิปปุ๊บน่าจะมีคนจองเลยนะครับ เราไล่กันไปดูที่ด้านตัวรถนะครับ ด้านข้างนะครับ เป็นสีเดิมนะครับ ขาวมุกจากโรงงาน ล้อมากับขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางเป็นปี สองพันสิบห้า นะครับ ยังใช้ได้อีกยาวๆนะครับ บันไดข้างนะครับ ตัวรถสีดำนะครับ เป็นเครื่องยนต์ สองจุดแปด นะครับ แม็กสีดำจากโรงงานนะครับ สวยมากนะครับ ขอบ สิบเจ็ด ด้านหลังมาพร้อมโลโก้นะครับ เป็นตัว G REVO ช่วงล่าง ใสๆครับ ไม่มีเยิ้ม ไม่มีแตก เป็นเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ กันชนมีเซ็นเซอร์ให้นะครับ กันชน เซ็นเซอร์ถอยหลัง ด้านข้างนะครับ สีเดิมๆ ไม่มีทำสี ไม่มีชนนะครับ เราไล่กันไปดูข้างในรถ แผงข้างในรถเป็นสีครีมนะครับ แผงประตู ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะครับ สีแดงนะครับ เจ้าลูก เจ้าของเก่าไปทำมานะครับ ไม่ใช่มาจากศูนย์นะครับ เป็น ของลูกค้าไปแต่งเอานะครับ เป็นเบาะหนังนะครับ สีครีม คลีนคลีน ไม่มีเลอะ ไม่มีขาด อ่ะ มาดู พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ มากับจอ ทัชสกรีน เกียร์ออโต้นะครับ แอร์เป็นแอร์ระบบออโต้แล้วนะครับ อืม เดี๋ยวเราไล่ไปดูกันที่ด้านหลัง ด้านหลังก็เช่นเดียวกันครับ เบาะหนังสีครีม มีพนักพิงนะครับ มีที่วางแก้วสองใบ อ่า มาพร้อมกับถูเกี่ยวของนะครับ เวลาซื้อของมาแขวนได้ อ่า ก็เป็นช่องแอร์นะครับ ด้านหลังไม่ร้อน เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบแปด เท่านั้นเองนะครับ รถปี สองพันสิบห้า วิ่งแสนกว่าโล ถือว่าใช้น้อยครับคันนี้ อ่ะ ดูเครื่องยนต์กันต่อ ในส่วนของด้านเครื่องยนต์คันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด อ่ะ ดูเม็ดอาร์คนะครับ ฝากระโปรงนะครับ รอยอาร์ค รอยอะไรยังอยู่ครบนะครับ ตะเข็บ จุดเชื่อมต่างๆนะครับ น็อตไม่เคยขยับ ไม่มีรอยไข เครื่องยนต์ก็เข้าศูนย์ตามระยะนะครับ เช็คลงเล่มได้นะครับ ลงในสมุด บุ๊กนะครับ สำหรับ วันนี้แล้วก็ ใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ โอม ศูนย์ แปด สาม เก้า สอง แปด แปด สาม สอง แปด นะครับ บริษัทของเราตั้งอยู่ที่เสรีไทย หกสิบแปด นะครับ แยกหนึ่ง เข้ามาสุดซอยเลยนะครับ จะเจอโกดัง เรามีรถในโกดังประมาณ สองร้อย กว่าคันให้ท่านเลือกนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ